ชิบหาย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มแครอทนะครับผม ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้ ทำฟาร์มต้นไม้นะครับ พร้อมกันแล้ว ไปติดตามชมกันเลยไป ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะไปทำ ทำฟาร์มกันนะครับผม โดยผมจะเลือก ที่ตรงนี้ในการทำฟาร์ม เพราะว่ามันเป็นน้ำอยู่แล้ว แล้วก็ เราต้องหาบล็อกดิน มา ในการทำให้พื้นที่นี้สามารถปลูก ผักได้นะครับ ผมก็ได้ขุดแล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาขุดเพิ่ม เอาตัวเดียว เอาบล็อกเอาบล็อกออกหน่อย เอาบล็อกดินไปไหนเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมหาบล็อกดินเจอ หาบล็อกดินเจอเดี๋ยวผมจะตัดไปที่สุดผมก็ได้เจอบล็อกดินแล้วอยู่ในหีบนี้นี่ เอาไม่ไม่ได้ ใช้ครับของนะครับ เราจะไปเริ่ม ทำเลยครับจะมืดอีกแล้วยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยจะมืดอีกแล้วไปนอนกันดีกว่า มีอะไรเล็กมั่งชาวบ้านนักเดินทาง โอ้ ไม่มี ของที่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับจะมืดละ รอสักแบบ นั่งดูพระอาทิตย์ตกดีกว่า มองหน้าชาวบ้านมองหน้าเลยชาวบ้านฆ่าแม่งเลย ฆ่าเลยเดี๋ยวเย้ได้เวลานอนแล้วครับ อืม เร็วเลยเร็วเลยนะ นอนไว้ โอเคครับ ลุยกันเลย พร้อมแล้ว ผมวางแผนว่าจะเริ่มจากตรงนี้นะใกล้ๆบ้าน ผมจะวาง ทำน่าจะ ห้าคูณห้าง่ายดี ว่าไง แพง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  ตัวน้อย เท่าไหร่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคูณเก้าไหม ลองขุดดูนะ สอง สาม สี่ห้าเจ็ด หก แปด เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเคได้ละ โอเคในที่สุดผมก็ได้ ปูดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปเราก็จะพรวนดินนะครับผม ทำไมดินมันไม่ชุ่มน้ำครับ น่าจะเป็นเพราะ มันเป็นน้ำแข็งไม่ใช่น้ำ ครับทั้งแล้วล่ะ ตรงนี้น่าจะได้ น่าจะได้ไหม มาพรวนดินกันต่อครับผม จอบผมจะพังแล้วครับ ชิบหาย น้ำเป็นน้ำแข็ง ทำไงดีทุกคน ถ้าทำรังรวมมันจะหายไหมนะ ลองดูกัน น่าจะหายครับ อยากหายเป็นน้ำแข็งไหม ลองดู ลองดู จบเลย เพิ่งรู้นะเนี่ย ทำไมนี่แล้วเป็นน้ำแข็ง ไม่ได้คิดมันเลย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วกัน วางผิด พรวนดินพรวนดิน จะได้ผลนะ น้ำจะไม่กลายเป็นน้ำแข็ง โอเค ตรงนี้ผมจะปลูก แครอทเอาเปลี่ยนรูทดิ แครอทแล้วกัน โอเค แล้วฟาร์มต่อไปผมก็จะ ปลูกบีทรูทนะครับ ก็เหมือนเดิม เก้าช่อง ผมกลัวดินผมจะไม่พอเนี่ย ตรงนี้น้ำเป็นน้ำแข็งไว้ไหม ที่วางแล้วกัน ผมว่าดินผมของเราน่าจะไม่พอนะ ถ้ายังมืดก็ไปนอนกันดีกว่า เช้าละไปลุยกันต่อ ชาวบ้านอย่ามายุ่งนะ อย่าอย่า จบละ วัดที่วางน้ำไม่เท่ากัน ดินหมดแล้วครับทุกคน ผมว่าผมไปฟาร์ม ดินเพิ่มก่อนเลยกัน แล้วมาถึงแล้วนะครับที่ฟาร์มดินของเรา มันก็คือ ภูเขาหลังบ้านครับ มันทำให้ผมลำบากมากเลยกัน ในการไปตัดต้นไม้นะครับ ผมว่าจะ เอามันออก ลุยกันเลย เดี๋ยวตัดไปตัดภาพตอนที่ผมได้เลาะ ภูเขานี้ออกไปครับผม หลังนี่คือหลังจากที่ผมใช้เวลาหลายวันในการขุดดินตรงนี้นะครับ โอ้โห เปิดมืดแล้วได้เวลาไปนอน ขอเก็บดินให้หมดก่อนแล้วกัน ไปนอนกัน ไปทำฟาร์มกันต่อเช้าแล้ว ที่ขุดปัง จิบนะ ครับเพิ่มกันละ นี่ก็ผมก็จะ ปลูกบีทบีทรูทนั่นเองครับผม ลืมเอาเมล็ดมา ไม่ใช่อันนี้ไม่ปลูก ไว้ไหนแล้วนะไว้ในกล่องเนี่ย ไม่ชาวบ้านสองตัวนี้มันชอบอยู่ด้วยกันทำอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยยอมรับมา อีก เหลือฟาร์มข้าวผมจะปลูกตรงไหนดีอ่ะ ด้านล่างนี่ดีไหม แล้วมันไกลกันเกิน ตรงนี้ไหมเราตรงนั้น ตรงนี้ดีกว่านะ ทำเหมือนเดิมเลย ควันฟังเฉยทำมาจะได้ แค่นี้เอง อันนี้ก็จะปลูกข้าวนะครับผม เมล็ดไม่ได้เอามาเอาเมล็ดนึงนะครับ เดี๋ยวเมล็ดแป๊บนึง อ่าฮะ เอ็น พี ซี สองตัวนี้ ทำไมเหรอ ฉันรู้นะฉัน sorry ฉันจะเปิดฟัง โอเค ฟาร์มต่อไปก็คือ ฟาร์มมันฝรั่ง ฟาร์มมันฝรั่งน่าจะทำเล็กๆนะครับผม บริเวณนี้ก็พอ น่าจะสามคูณสาม ในทำสามคูณสามนะครับ ทำให้ดีกว่ามันฝรั่ง น่าจะไม่ค่อยใช้น่าจะไม่ค่อยใช้เยอะนะครับ โอ้หิมะตกโคตรสวยเลย ดีนะเกมไหมครับไม่มีเพิ่มอากาศหนาว ไม่นั้นผมน่าจะแข็งได้นะ ครับ อะไรแข็งวะ หมายถึงตัวแข็งนะครับ เมื่อละนอนดีกว่า ว่าซอมบี้เกิดนะครับเพื่อความปลอดภัย หิมะยังไม่หายเหรอ หายละเช้า ไม่ต้องฟังกันต่อครับ มันฝรั่งมีหน่อยหกสามอันพอ บับ แล้วก็บับ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปผมก็จะล้อมรั้วนะครับ เพราะว่าการล้อมรั้วนี่น่าใช้เวลานานมาก ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่ผมล้อมรั้วเสร็จแล้วเลยดีกว่า หลังจากที่ผมได้ทำรั้วมาตั้งนานก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ดู นี่ก็จะเป็น ฟาร์มแครอท ฟาร์มบีทรูทนะครับ แล้วก็ฟาร์มข้าว แล้วก็สุดท้ายคือฟาร์มมันฝรั่งเองนะครับผม แล้วผมก็จะ ไปเอาของมาตกแต่งนะครับผม น่าจะเอากล่องมา เก็บรั้วอะไรของที่ไม่ได้ใช้ไว้ก่อนนะครับ จะครับกล่องไปวาง มืดอีกแล้วนาน ยังไม่มืดดีๆตรงนี้จะเป็นที่ เก็บของ มาสุกยังฮะ สุกแล้ว บีทรูทของเรา ไปนอนกันดีกว่า นอนหลับ ยัน ยันเช้า โอเค เอาละนะครับ ข้าวผมก็ฟาร์มจากตรงนี้ ก็มันฝรั่งผมได้ในกล่องมาสามอัน แล้วก็ นี่จะเป็น เอ๊ะ จะรีวิว ทางที่ผมเพิ่งทำใหม่ เดี๋ยวค่อยมาพัฒนาหมู่บ้านในภายภาคหน้าแล้วกัน ช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ฟาร์มบีทรูทนะครับ แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นฟาร์มแครอทของหมู่บ้าน นี่คือฟาร์มแครอท อุ้ย เจ็บ ก็ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ ทุกอย่างน่าจะเสร็จแล้วนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ โอ้ยมากดก ยังสวย ก็ละเอียดแคปหน้าจอนะครับ สุดท้าย หลังจากที่ผมได้ทำมาจนหลายวันเนี่ย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอ จบคลิปนะครับ หากชอบก็ฝากกดติดตาม ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ดูฟาร์มโมหิมะตกก็สวย โอ้ ฟาร์ม สวยงามมาก ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ เย้